กลับมารับชมข่าวค่ำ เอ็น บี ที กันต่อนะคะ ช่วงนี้ขยับมาดูเรื่องใกล้ๆตัวของพวกเราทุกคนนะคะ เรื่องของสภาพอากาศ
ใกล้ตัวแต่น่ากลัวมาก
ใช่ เรื่องมลพิษ
อืม
เรื่องฝุ่นอย่างที่เราเกริ่นกันไปนะคะ ว่าหลายจุดยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้น เพราะว่าฝุ่นละอองก็ยังสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆยังคงเดินหน้ารณรงค์กันอย่างเต็มที่ ตอนนี้ต้องบอกว่าขอความร่วมมืออย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มีคำสั่งห้ามเผาแล้วนะ ห้ามเผาออกมานะคะ เด็ดขาดเพื่อที่จะได้ช่วยกันลดมลพิษนะคะ ถ้าพูดถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนอกจากจะมีมาตรการลดงดเผาแล้วเนี่ย เรื่องการตรวจจับรถควันดำ
อ่า
ก็ต้องเข้มข้น
เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับ
ใช่ สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ เพราะฉะนั้นกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะ ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ ตั้งจุดตรวจรถควันดำที่วิ่งเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพ แล้วก็ตั้งเป้าจะขยายเป็น ยี่สิบ จุดภายในเดือนนี้ค่ะ จุดตรวจมลภาวะบริเวณถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ ทางขึ้นอุโมงค์เกษตรตรงจุดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบ จุดตรวจเคลื่อนที่ของกองบังคับการตำรวจจราจร ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะตระเวนไปตั้งตามจุดต่างๆในกรุงเทพ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูง รถที่ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐานจะถูกติดป้ายห้ามใช้ชั่วคราว จนกว่าเจ้าของรถจะนำรถไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็นำกลับมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งในระยะเวลา สิบห้า วัน ถ้าหากค่าควันดำได้มาตรฐานแล้วก็คือปล่อยไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็จะปลดป้ายให้คือจะดึงสติ๊กเกอร์ออกให้ เพราะเขาจะแปะสติ๊กเกอร์ไว้หน้ากระจกเลยว่าห้ามใช้ชั่วคราวนะคะพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์สว่างงามรักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจจราจร ซึ่งมาตรวจเยี่ยมที่จุดนี้เนี่ยบอกว่าจากสถิติในเดือนมกราคมค่ะ ตรวจจับรถควันดำได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย คัน ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะขยายจุดตรวจมลภาวะเพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีอยู่ สิบ จุด จะเพิ่มมาอีก สิบ เป็น ยี่สิบ จุดตรวจนะคะ และแม้ว่ามาตรการห้ามรถบรรทุก หก ล้อขึ้นไปที่ไม่ได้ขึ้นบัญชีสีเขียว เข้ามาวิ่งในพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกจะสิ้นสุดไปแล้ว แต่ว่าตำรวจยังคงเข้มงวดกวดขันรถทุกประเภทที่ปล่อยควันดำอย่างต่อเนื่องค่ะ
การตั้งจุดตรวจของเราก็จะตั้งจุดตรวจอยู่บริเวณถนนที่เป็นทางเข้าหลักของกทมเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ มีทั้งจุดที่เป็นจุดจุดตรวจประจำนะครับ แล้วก็มีทั้ง ชุดตรวจที่มีการเคลื่อนที่ไปตามสภาพอากาศนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ ซึ่งวันนี้ทางพื้นที่ เอ อาจจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างรุนแรง เราก็ย้ายจุดตรวจไปตั้งบริเวณแถวนั้น สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ท่านผู้ว่าประกาศนะครับ ทางตำรวจจราจรเนี่ยก็จะแนะนำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางการเข้ามาในเขตกรุงเทพชั้นในนะครับ แต่ขณะนี้ประกาศนั้นก็หมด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 อายุแล้ว ก็แต่เราก็ยังคงดำรงการ ป้องกันรถที่ปล่อยมลภาวะมลภาวะเกินเนี่ยให้เข้ากรุงเทพก็ต้องป้องกันอยู่ ก็ยังมีการตั้งจุดตรวจอยู่ และในอนาคตเนี่ย คาดว่าในเดือนกุมภาเนี่ยครับเราก็จะเพิ่มจุดตรวจอีกประมาณสักเป็นสองเท่าของที่เดิม ก็คืออีกเป็นยี่สิบจุดทั่วกรุงเทพ